อยากรู้ใจเธอมีฉันหรือเปล่า อยากรู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม ก็เสียงใจมันบอกว่ารักเธอมากมาย ร้องเรียกภายในใจ เท่านั้น ก็รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้
พระเอ๋ยเอ๋ยลูกพระพายไอ้หนุมาน
ก็ไม่ ต้องการให้เธอ เสียใจ
เอ็งขนก้อนหินมาเกินการ
แค่คนคนเดียวไม่มีค่าเท่าไร
เขา ให้เจ้าโยนลง
กลัวฉันไปทำลาย
ละสองก้อน
หัวใจเธอ
เราจะคอยรับเอาสี
ฉันมันคนไม่มีสิทธิ์
ไอ้ลูกพระ
เธอคิดรักเธอ จะผิดไหม
เรื่องก้อนศิลา
ขอช่วยทำให้ฉันมั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้น
ทีละ
ที่ฉันรอ
ไอ้อันธพาลลิง
ไม่รู้ต้องทนอีกนานเท่าไหร่
เฮ้ยไอ้กาลี
ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน
ไอ้หนุมาน
ไม่รู้เลยจริงๆว่าควรทำเช่นไร
อี
ให้เธอรู้ความในใจ ว่ารักเธอ
ไว้กับตัว ไม่ต้องจับ ใช้เพียงเท้าฉลองรักยืนหลับตา ลองสิวะไอ้อหังกามาลองดู ถ้าเอ็งใช้เท้ารับของกูเป็นได้ดูดี มามะไอ้ลิงเฉลยมึงกล้าดีมาลองดู
บวรมาเป็นพี่เพกให้หน่อยเร็วพี่เพกหน่อยเร็วบวรพี่เพกมาห้ามทับหน่อยเร็ว บวรเอ้ยมาเป็นพี่เพกหน่อยเร็ว ไอ้ไม่ไม่มาเป็นสุขีพหน่อยเร็ว เร็วสุขีพห้ามห้ามห้ามเลย เออห้าม อ่า ลบเออเออเออ อ๋อ ขอโทษด้วยขอโทษขอโทษสุชีพด้วย อ้าว
ดู ก่อนสุครีพ เอ่ยผู้ใหญ่ เอ่ย นี่ชะไหน มาเกิด เอ่ยการต่อสู้ พระหริองค์ ทรงชัย เอ่ยจะใครรู้ จึงใช้ให้มาดู ข้อคดี
ซึ่งสองกระบี่เกิด
บวรบทบวรแล้ว
กันวุ่นวาย เพราะต่างมีฤทธิ์มากมายไม่ยอมกัน ข้าพระบาทห้ามมิทัน จึงเกิดเรื่อง ให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระบาทา
ข้าแต่พระศรีอนุชาที่โปรดเกล้า นิลพัฒน์นั้นเล่า กำแหงหาญ แผลงฤทธิไกร ว่าชัยชาญข่มเหงข้า ขนก้อนหินมหึมา มาสี่ก้อน ข้าขอผันพรให้โยนคีรีทีละครึ่ง นิลพัฒน์ กลับดื้อดึงดา อึงอน ประจานข้า ต่อหน้าคนว่าลิงไพร่ ทั้ง สียดสี ว่าข้าไร สมรรถภาพ ข้าสู้ระงับ กลับหยาบหยาบ ข่มเหงใหญ่ ขันข้าไป ขนศิลามาให้ ไม่กี่ก้อน
อ่ะสีเหลืองนะคะบริเวณห้องสมุดบริเวณระเบียงยังไม่มีเลย
นิลพัฒน์ กลับยอกย้อนเสแสร้แกล้งเอาเท้ารับ
สีเหลือง
ข้าจึงเผลอตน สุดทนระงับ
นักเรียนสีเหลืองนะคะ
เพราะอา ยลิง
ไม่จริงไม่จริงพระเจ้าข้า หนุมานโพลพนา ด่าข้าก่อน ข้าขนศิลา มาเพียงสี่ก้อนมิได้เกินกำลัง
อ่ะ นักเรียนสีเหลืองบริเวณห้องสมุด
หนุมานแกล้งเหนียว